สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาทำใบงานเรื่องการคูณจำนวนนับกันนะคะ ให้นักเรียนกดเข้าไปในลิงก์ที่คุณครูส่งให้นะคะ ก็จะปรากฏใบงานที่เป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ อันดับแรกเลยให้นักเรียนพิมพ์ชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วมาดูคำชี้แจง ครูบอกว่าให้นักเรียนหาผลคูณโดยลากตัวเลขที่กำหนดให้ไปวางในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ อ่ะโดยตัวเลขที่ครูกำหนดให้ก็จะมีสองกลุ่มก็คือ กลุ่มที่เป็นสีเหลืองสำหรับลากไปใส่ในคำตอบบริเวณสีเหลืองตรงนี้นะคะ และกลุ่มที่สองเป็นกลุ่มสีฟ้าก็คือตัวทด ให้นักเรียนลากมาใส่ตรงสีฟ้าตรงนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ อันดับแรกเราจะเอาแปดไปคูณถูกไหมแปด เก้า เจ็ด สิบสอง แสดงว่าใส่สองทดเจ็ดนะคะ เราก็ลากสองมาใส่ตรงคำตอบ ลากเจ็ดมาใส่ตรงตัวทดแบบนี้นะคะ อ่ะต่อไปเอาแปดไปคูณหกได้เท่าไหร่ ทดเท่าไหร่นักเรียนก็ลากคำตอบมาใส่แล้วลากตัวทดไปใส่นะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ จะเหลือตัวเลขกลุ่มละหนึ่งตัวนะคะ ครูทำเผื่อไว้นะคะ อ่ะเสร็จแล้วให้เรียนกด finish นะคะ อ่ะพิมพ์ชื่อชั้นเลขที่อีกรอบนะคะ แล้วก็กด send เพื่อส่งคำตอบให้คุณครูนะคะ อ่ะก็จะปรากฏหน้าจอแบบนี้บอกว่าคำตอบของนักเรียนได้ถูกส่งมาให้ครูแล้วโชคดีประมาณนี้ นักเรียนก็กดตกลงนะคะ อาจจะปรากฏคะแนนให้นักเรียนเห็นแบบนี้นะคะ ซึ่งรอบนี้ครูให้คะแนนเต็มเป็น ยี่สิบเจ็ด ก็คือให้ช่องละหนึ่งคะแนนไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวครูจะมาหารคะแนนเองนะคะ ว่านักเรียนได้คะแนนดิบเป็นเท่าไหร่นะคะ โดยแบบทดสอบในวันนี้ครูจับเวลาด้วยนะคะ ให้เวลาทำ ยี่สิบ นาทีนะคะ เด็กๆ ขอให้นักเรียนทุกคนทำใบงานได้ถูกต้องทั้งหมดเลยนะคะ สำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ